นิทานเรื่องคู่รักแรกของโลก ในช่วงเริ่มต้นของโลกนี้ พระเจ้าทรงสร้างคู่รักคู่แรกที่ชื่อว่า ผู้ชาย และผู้หญิง พระเจ้าทรงพาเขาทั้งสองมาอยู่ในสวนเอเดนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์สวนเอเดนเป็นสถานที่ที่สวยงาม และมีความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างที่พวกเขาต้องการ ชีวิตในสวนเอเดน ในสวนเอเดนผู้ชาย และผู้หญิงมีชีวิตที่มีความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขามีทุกสิ่งที่ต้องการ ไม่มีความเจ็บป่วยความเหนื่อยล้า หรือความทุกข์ยากใดๆ ทั้งสองสามารถกินผลไม้จากต้นไม้ทุกต้นในสวนยกเว้นเพียงต้นเดียว คือต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่ว Tree of Knowledge of Good and Evil ที่พระเจ้าได้ทรงห้ามไม่ให้พวกเขากินผลไม้จากต้นนั้น อาดัมและเอวาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในสวนเอเดน พวกเขาเดินเล่นในสวนพูดคุยกับพระเจ้า และดูแลสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในสวนพวกเขาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ และไม่มีความรู้สึกถึงความเปลือยเปล่า หรือความละอายใจ การล่อลวงและการไม่เชื่อฟัง วันหนึ่งงู ซึ่งเป็นตัวแทนของซาตานมาล่อลวงเอวาโดยบอกว่าถ้าเธอกินผลจากต้นไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วเธอจะมีความรู้เหมือนพระเจ้าเอวาถูกล่อลวง และกินผลไม้จากต้นนั้น และนำไปให้อาดัมกินด้วยทั้งคู่รู้สึกผิด และเริ่มรู้สึกถึงความเปลือยเปล่าพวกเขาใช้ใบไม้ของต้นไม้ในสวนมาปกปิดร่างกาย การลงโทษจากพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทราบถึงการกระทำของผู้ชาย และผู้หญิงพระองค์จึงลงโทษพวกเขาด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ต่อผู้หญิง พระเจ้าตรัสว่าเอวาจะต้องทนทุกข์จากการคลอดลูก และจะมีความปรารถนาต่อสามี และสามีจะเป็นผู้ปกครองเธอ ต่อผู้ชาย พระเจ้าตรัสว่าอาดัมต้องทำงานหนักเพื่อหาอาหารจากดิน และดินจะผลิตน้ำ และวัชพืชเขาต้องทำงานจนกระทั่งกลับสู่ดิน ต่อทั้งสอง พระเจ้าขับไล่อาดัมและเอวาออกจากสวนเอเดนทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับชีวิตที่ยากลำบากในโลกภายนอก ซึ่งเต็มไปด้วยความทุกข์ยากและความไม่แน่นอน ชีวิตหลังถูกขับไล่ ผู้ชายและผู้หญิงเริ่มต้นชีวิตใหม่ในโลกภายนอกพวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อหาอาหารต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย และความทุกข์ยากพวกเขามีลูกหลายคน และต้องเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นจากความไม่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ แม้ชีวิตจะยากลำบากผู้ชาย และผู้หญิงยังคงรักกัน และช่วยเหลือกันในการเผชิญกับอุปสรรคพวกเขาได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และสอนลูกหลานให้รู้จักการเชื่อฟังและเคารพพระเจ้า บทเรียนจากเรื่องราว นิทานเรื่องผู้ชายและผู้หญิงคู่แรกของโลกเป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของการเชื่อฟัง และเคารพต่อคำสั่งของพระเจ้าการล่อลวง และการไม่เชื่อฟังมีผลกระทบที่ลึกซึ้งและยาวนาน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องราวของความรัก และการอดทนในการเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต